สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินข้าวต้มนำกันเด้อค่ะข้าวต้มเม็ด ข้าวต้มมัดค่ะ เท้าหาอยู่เนี่ยจักว่าอยู่ไสอยู่ทั้งใต้ เท้าหาก่อน <laughs> บ่เห็นเนาะ โอ้ย
ไปเรียนเรียนมาถ่ายคลิป
<coughs>
เรียนมาถ่ายถ่ายถ่าย อยากยกมือยกโป้ให้เขา
ค่ะ ข้าวต้มมัดค่ะพี่น้อง
เอา
มาเด้อ กินนำกันค่ะพี่น้องข้าวต้มมัดแซ่บๆค่ะ ค่ะ
โอ้ยไปโรงพยาบาล ผู้ใดเป็นน่ะเขาสิโทรมาเอิ้น
โอ้ยเอาไปเลย
<laughs> มีแต่สวค่ะพี่น้องมีแต่สวพุ่นน่ะ
ว่าไว้ได้หนีเนี่ยคุณยาง
เอาไปตากแดดด้วย
แต่สวเป็นตาฮักเป็นตาฮัก
มันหาพื้นต้นไง
สวเป็นตาฮักเป็นตาฮักค่ะพี่น้อง ข้าวต้มแม่ทิพย์ห่อข้าวต้มค่ะ ห่อข้าวต้มเม็ด
อาชีพพวกบ่แล้วเขา
เอาแล้วแล้วแล้วกลัว
โอ้ย
แรงที่พันดอกกระ
บ่ได้มาห่อเอาบ่ได้มาถ่ายเอาตอนห่อ แม่พรรณีก็บ่อยู่แม่พรรณีก็ลงทงค่ะพี่น้อง
วันละ10 บาท ดอกผักกระ ที่ปึงเราไม่ตัว ดอกกระลำดอกคะน้ามันก็ดีแต่แล้ว ดอกคะน้ากันไม่เอาแม่กูแน่ ต้นซื่อๆต้นซื่อๆอย่าเอามา ดอกคะน้าขาวๆขึ้นไปเป็นล้ำอดโหลดของเรา
บ่ไปนาโรงงาน
เราเลี้ยงมือใด
กูพักในมือเจ้ากูมือใดเจ้ากู
ไม่แดดหยัง
เคยข้าวต้ม
ตามนี้เด้
ผู้เฒ่าโซกันค่ะพี่น้อง ผู้เฒ่าโซกันค่ะ
กูเฮ็ดได้ที่จะกลับ
คนละสามห่อคนละห่อคือ
กับลูกอะ
ลูกกู
กิโลนึงสิ
2 กิโล2 กิโลหนึ่งต้นเท่าไรร้อยหนึ่ง2 กิโล เนี่ยเท่าไร2 กิโล
เวทก็แซ่บตัวนี้จะเสียกูเวทตัวนี้กู
มันกรอบดี จึงตังเบา
ใส่ไอ้
อย่าง
กากหมูวันน่ะ
เนี่ย
เฮ็ดแล้วติมื้อเนี่ย
ว้าของเก่า
โอ้ของเก่าแตะมื้อพุ่น
แต่พัดแต่กะลำ
ว่าแต่เอามื้อนี้อ่ะ
มันเด้
มันกรอบแซ่บอยู่อีหลีนล่ะเนี่ย
ใส่ผ้าเอาไว้พุ่นกินพุ่นใส่ผ้าเอาไว้พุ่นนะ นี่ผัดใส่นี่แล้วมันเด้
โอ้ผัดกะน้าหมูกรอบนะ
มันกรอบแล้วเนี่ย
กะน้าไม่ใช่กะน้าสิ
ข้างหลังก็มีดอกกะลำ
แซ่บๆเลยไปกะหล่ำหมูกรอบ
ข้างหน้าหยาบแต่ได้อีเป้ามาให้เขาโอ้ยกินกับอะไร
เนี่ย อะไร
เออแม่พัดหมดแม่พ่อดึงออกแม่
โอ้ยแท้
จ้ะ
ดอกใบมันแม่ใบก็ว่ามันวางกูผัดแม่นหมดแล้ว โอ้ยหยาบมือ
เขา ก้านออกหมดเลยเนาะคือผัดจุกอ่อนอยู่แค่นี้หน่อยนะ
คือแซ่บเลย โอ้ยกูว่าเอาออกเองดอก
นี่ข้าวต้มเย็นกัน กินกับหยัง
ไป บ้านแล้วตัว
เขียวเขียวใจละเชียน
อีเขียวย้อนหรอ
คือผัดดอกกระหล่ำ
อีเขียวเขาได้หมูได้แมวแล้วบ่ไปทางไหนดอก ก็บ่ไปกันแล้วก็ไปน้ำเขานั่นแล้วเป็นยังไง ไปละ
อยากกินดอกกระหล่ำเห็นเขากินแล้วอยากกินน้ำเขาโอ้ดอกคะน้า กระหล่ำก็ไม่ได้กินแซ่บๆจีน่ะ อาลากูบอกอีปุ่งอยู่หลังพ่อก็บอกไม่กูยังว่า ถ้าดอกหอมบ่แซ่บก็ไม่กู อืม ยังบ่ได้ มาทุยก็บ่กินอื้อ ทั้งผักก็แซ่บที่กูบ่อยาก หวานนี่ดี
มักแต่มันหวานหน่อยดอกหอม
ยำแล้วก็ขายจ้อย
เห็นแต่ทุยนางเลี้ยงว่าอยู่ทวงงอกก็ได้ น้าพวกยายอ่อน
เรื่องง้วนบ่ได้ขุดไปคนนี่หรอกนี่จะนอนกับนางเด้อ เมื่อวานกูได้บุรินไปซะ บ่ได้ดอกเบรก เขาขายใกล้จะหมดแล้วหลังว่ายังอยู่สองสามตัวกูวางตัวขายแน่ นี่เน่บอกทุยอ่ะบ่แม่ดอกเฮ็ดกินฮอดมือตายกูวางสิ เชื่อไปโอ้ยอาจารย์ไปที่บอก เข้ามาในก็ต้องเฮ็ดกินด้วยไปได้อ่ะวางสิ
มันก็บ่หนักดอกเลี้ยงวัวยำน่ะก็ย่างนำวัวซื่อๆ
น้ำเขาก็ไปเกี่ยวหญ้านอนเว้นคือเก่า
ว่ากินหญ้าเจ้าของก็ได้อยู่ห่มอยู่
มันคือไปเสียหญ้าอ้อยมันคือไปเสียหญ้ามันเด้ มันหมดก่อนกูผักจะเด้อ
มันหมดดอก เมื่อยหิวตำส้มว่าสิแซ่บก็บ่แซ่บ
ผักกูก็ยอมหมดว่า
ใส่บักกอกน้อยเดียวนึงก็ฟาดหลายตำส้มก็ได้กินก็บ่ได้
ผักจะผักแล้วกากหมูก็ใส่น้อยๆ
ได้ฉีกต้นปลาแดกกับข้าวเอา
โอ้ยใส่อีเผาไปซื้อปลาแดกมื้อนั้นไม่จะปลาเขาไม่จะน้ำ
ถุงเท่าไหร่
ถุงละ 40 บอกให้ไปซื้อ 60 กับเอา 40 มา
ของละสอนถุงละ 30แซ่บหลายนัวกับนัว ปลาขาวแต่ว่ามันหนักแซ่บ ตัวมันแข็ง
แซ่บอยู่ตัวแข็ง มันพอกิโลบ่ล่ะ
พอ
เอาไปกูแน่มื้อเนี่ย
หมดแล้ว รุ่นสุดท้ายรุ่นนั่นล่ะรุ่น
มื้อนี้บ่ไป
ว่าสิบ่ไปมื้อไหนเมื่อย
ไปเอาปลาแดกมากูแน่ บอกมันบอกห่อเขา นี่จะน้ำจงเล้งอยู่น่ะเพราะเขาจะมาอีก
เดี๋ยวน้ำกูมาบองก่อน
อันนี้ปองก็มี ปองบองให้ก็มีน้ำเจียว
ข้าวต้มก็แซ่บค่ะพี่น้อง มันเยอะค่ะ มันข้าวต้มน้ำกันแซ่บๆ มีแต่ของกิน ถึงกินเพื่ออยู่ ถึงอยู่เพื่อกินค่ะพี่น้อง บ่กินก็บ่มีแฮง บ่มีกำลัง กินกับให้มีแฮงมีกำลัง
กินข้าวต้มสองสิบ เป็นเชเวอยู่เป็นหิวหิว
มันจางด้วยนะ บ่เอาเจียหยอดจักหน่อยเว้ย
โอ้ กูบ่เฮ็ดจักเทื่อดอก กูบ่เคยห่อข้าวต้มใส่เกลือจักเทื่อ
โอ้ย ให้เกลือเดียว
บ่ได้ซาวข้าวแห้งเนาะ อันใดอีก ฮ่าฮ่าอยู่แต่
ค่ะ ขอบคุณพี่น้องค่ะ ที่ติดตามชมคลิปกระจอกกระแจกของแม่พรรณีค่ะพี่น้อง กินกระจอกกระแจกค่ะ
หวานน่ะใส่อยู่
สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงรวยๆ ค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ